นี่ครับของส่งมาจากไทยครับมาถึงแล้วครับผม โอ้ยดูครับนี่กล่องเยินมากครับ อย่างเยินเลยเบิ่งเบิ่งครับดูกล่องก็แตก เบิ่งสภาพกล่องครับโอ้ ของหลุดหายไปไหนไปน้อนี่เบิ่งครับสภาพเละเทะ ดูไม่ได้ครับเบิ่งเอารถ นี่ครับดูของครับ ต้องเสียภาษีบ้านนี้ครับ สามร้อยเชเกลครับ ค่อยสิค่อยสิได้ของครับถ้าบ่จ่ายภาษีก็ บ่ได้ของมาครับมีสิทธิ์ตีกลับได้เบิ่งเอารถนี่ครับนี่ของส่งมาจากบ้านครับ นี่ครับ สภาพ ของ สภาพกล่องเนาะ นี่ เย็นหมดเบิ่ง ฉี่ออกเมื่อกี้นะครับนี่ ภาษีแพงน่าจะเป็นยานะครับน่าจะเป็นรางจืด รางจืดตัวนี้ครับที่สั่งมาจากไทยเนี่ย สองร้อยแคปซูลทั้งหมด แล้วก็มีกระเป๋าเนาะนี่กระเป๋าหนัง ครับแล้วก็เสื้ออีกสามสิบตัว เสียภาษีอิสราเอลครับ สองร้อยเก้าสิบเก้าเชเกลครับคิดเป็นเงินบ้านเฮาก็ เกือบ เกือบสามพันนะครับเกือบสามพันนะ สองพันประมาณสองพันแปดอ่ะนี่ภาษีบ้านนี้ครับ มึงกลัวกลัวของสิได้นะต้องจ่ายภาษีก่อนถ้าไม่จ่ายภาษีของนี่ มาถึงครับอาจจะอาจจะตีกลับไทยก็ได้ครับ มาดูเสื้อครับนี่ครับโอ้สั่งมาครับ อันนี้ ดูเสื้อครับชุดใหม่ ว้าว โอ้สวยมากเลย สวยไหมครับ เสื้อสแตนแดกเป็นครับอันนี้รุ่นสองครับ อู้ยังสวยอ่ะ สวยมากครับ เป็นไงครับโอ้โหของก็มาถึงแล้วครับผมเนาะ นี่ครับจัดไปครับผม